สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้อันร่มรื่นแล้วก็มีเสียงนกนะคะแจ้วแจ้วมาเลยนะคะแล้วก็มาพบกับตัวเลขดาวเด่นประจำวันหกดวงนะคะซึ่งได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของสถาบันของเรานะคะท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะส่วนท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขเหล่านี้นะคะสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาเรียนกันได้ฟรีเลยนะคะว่ามีเอ่อมีอาจารย์ท่านไหนสอนตรงกับวันไหนนะคะโทรมาสอบถามกันได้เลยหรือจะโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะแล้วก็อยากจะให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะสามารถนำไปต่อยอดให้เราได้นะคะและวันนี้ดาวเด่นประจำวันที่อาจารย์จะมาพูดเรามาเริ่มกันเลยนะคะดาวเด่นดาวดวงแรกนะคะคือดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งนะคะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวที่สองดาวสามนะคะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันหรือดาวอังคารค่ะอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวหกนะคะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะและดาวเด่นตัวต่อไปดาวสี่ค่ะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาวเจ็ดค่ะดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์นะคะและยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวห้าค่ะ ดาวห้านะคะหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางค่ะและเป็นประจำทุกๆวันอาจารย์นำเลขในจักรราศีนะคะคัดออกมาให้เหลือสี่ตัวนะคะดาวดวงแรกค่ะ ห้านะคะ หนึ่งค่ะ เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดหกค่ะ นำไปวิเคราะห์ได้จับคู่สองจับคู่สามหรือนำตัวเลขที่อาจารย์คัดออกมานะคะไปจับในจักรราศีได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์ให้เด่นนะคะให้เด่นเลขเจ็ดนะคะให้เด่นเจ็ดนะคะท่านใดสามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยแล้วก็เอ่อหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันค่ะ หกกับเก้าเลขเดียวกันนะคะ สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์จับคู่สองจับคู่สามไว้ให้ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้อาจารย์ขอให้ทุกท่านนะคะจับเลขไหนปังเลขนั้นแล้วก็เฮงๆรับโชคทุกๆวันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยทักทายอาจารย์ได้นะคะวันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ